มันก็ไม่ดีเท่าไหร่
ยึดไฟหลอกไว้
ฮะ อิหยัง
ไฟหลอกด้วย
บ่ บ่ปล่อยให้เธอดอก อย่าฉันบ่ได้เงินคืน
ก็ไหนดีเหรอ
ไม่ผ่าน ดูโปรไฟล์แล้วไม่ผ่านฉันไม่ให้เธอหรอก
สิเงินใส่กัน หน้ามันตรงมา
น่ะคือว่าน่ะส่งมาให้ใส่
บ่ใส่บ่อึดเลย
มีแต่ไม่มีแต่ตามตัวมาให้พี่อีใส่ตัว
เดือนละ5,000
ดีปานนั้นตัว หูจักเก็บบ่บุเพิ่นใส่เบิด ตามเฮา ว่าไงเฮาเฒ่าแล้วเด้ <laughs> เฒ่าแล้วควรจะเก็บเงินเก็บทองได้แล้ว ไม่ใช่ใช้ไปเล่นไปวันๆนะเธอ
ตามรถเก๋งมันขี่ได้บ่ตาม
ได้
ได้ยินบ่
จะได้แล้วเนาะ
เงินมื้อใดแม่ ฝ่ายสิพาไปตลาด
หาแล้วอ้อยก่อนบอกอ้อยก่อน
ไปไปหาอ้อย
หาทาง
ทุกวันจะออกมาที่แหละ นอนอย่างเดียว นอนอย่างเดียวเลย
ไหนหลายหมู่นะก็จะเอา หลายใจ เต็มทุกเท่ เมื่อวานมันไปคิวเลยเลยจะต้องหัว มีผมนี่เลย
ไอ้กบเราบ่ว่างดอกนับตั้งมื้อนี้เป็นต้นไป เทศกาลตัดอ้อยแล้ว
กินเหล้าเมาได้สิยินเลย
โอ้ยบ่เมาดอกบ่เคยเมาเทื่อดอก
ไปเงี้ยเลยว่า
บ่เคยเมา เข้ามา4 ทุ่มก็หลับปานตาย
ถ้าทำแบบนี้มันก็จะเสมอกัน
เมาเฮ็ดหยังนั่นนี่
แต่ก่อนผมมันเป็นสีดำใช่ไหม
บ่เมาบ่เมา
เรามาโกกครั้งสองมันถึงจะเสมอครั้งแรกมันไม่ค่อยเสมอ เพราะผมเราไม่ได้ตัดสีผมมา
ไม่ได้กัดค่ะ
แต่ถ้าตัดมันจะเสมอกันเลย มันไม่ต้องโกกสอง ครั้ง
อ้อยด้วยไม่ได้ผม
เอาอย่าคล้องเขาไปเขากับบ่มา
อันอ้อยแล้วงานไปอ้อยเอาสิมาสาคือกันสาใดน่ะ
บอกไอ้ดาวอ้อยไปซื้อแหนมมากินแหน่
มันเฮ็ดทำความสะอาดเฮียนแม่อ้อทั้งกวาดได้กวาดนั่นกวาดอันนี้
นั่นนี่แล้วสิ
ก็สิบ่ายๆพู้นล่ะจึงมา
สีช็อกโกแลตใช่ไหมแม่
สีลิปร่อนลูก ลิปร่อนลิปร่อน
อืม มันร่อน
ลิปร่อนทองแดงเขาเรียกลิปร่อนทองแดง ช็อกโกแลตมันจะออกดำ อันนี้มันจะไม่ออกดำ30 นาทีตั้งเวลาไว้ก่อน30 นาที